วันนี้วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2563 ตอนช่วงเช้าผมไปที่โรงเจแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่นครับ ไปทำไม ไปไหว้แก้ชงครับ เพราะว่าปีนี้ผมเป็นปีชง ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนตัวนะครับ ซึ่งหลายคนก็มีความเชื่อเช่นเดียวกับผมนะ แต่ก็อาจจะมีข้อสงสัยว่า เฮ้ย แล้วใครชงบ้างล่ะ ทำไมไปที่เขามีให้ไหว้แก้ชง ทำไมมีบอกว่าชง 100% ชง 20% 25% 50% นะครับ วันนี้จะชี้แจงให้ฟังนะครับ อ้าว 1 วันนี้ผมไปไหว้แก้ชง 2 ทำไมต้องเป็นวันนี้ วันนี้วันที่ 6 กุมภา ไม่ใช่หลังตรุษจีนพอดี และก็ไม่ใช่วันที่ 1 ปีใหม่ เป็นเพราะว่าการนับปีของจีนไม่เหมือนไทยนะครับ เป็นปีทางจันทรคติของจีนนะครับ ถ้าเราใช้ตัวนาฬิกาเป็นตัวตั้งเราก็เห็น1ถึง12นะครับ ซึ่งก็คือ 12 ราศีนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเราเขียนผมเริ่มต้นที่ปีชวดนะครับ ชวด ฉลู ขาน เถาะ มะโรง มะเสง มะเมีย มะแม วอก ละกา จอ กุนนะครับ ซึ่งการนับปีของชาวจีนเนี่ยก็เหมือนกับไทยนะฮะ แต่ทำไมผมเอาชวดเริ่มต้นที่เลข 12 อ่ะ ทั้งที่ชวดเป็นราศีแรกใช่ไหมฮะ จริงๆจันทรคติของจีนนะครับเขาคล้ายๆกับไทยนะครับ ก็คือว่าเดือนธันวาถึงว่าเป็นเดือนหนึ่ง เดือนธันวาถือว่าเป็นเดือนหนึ่งของจีนนะครับ ผมก็เลยเขียนไว้ที่ 12 นะฮะ โอเค แล้วชงคืออะไรนะฮะ ชงก็คือปีนี้เป็นปีอะไรก็ตาม ปีที่อยู่ตรงกันข้ามเราเรียกว่าปีชงนะ เนื่องจากว่าปีนี้เป็นปีชวดปีหนู ปีที่อยู่ตรงข้ามก็คือปีมะเมีย ดังนั้นใครที่เกิดปีมะเมียจะโดนชงภายในปีนี้นะครับ ซึ่งปีที่ผ่านมานะครับ เป็นปีหมูใช่ไหมครับ ปีกุล คนที่มีมะเสงนะฮะ ก็คืองูเล็กนะ ก็จะเดินชงนะครับ โอเค อย่างนั้นแค่เกิดปีมะเมียอย่างเดียวนะครับ ค่อยไปไหว้แก้ชงใช่ไหม ไม่ใช่ครับ เรามาดู และต้องดูยังไงนะ ลองดูนะ เวลาคนจีนเข้าไปตั้งดวงจีนนะครับ มันจะเกิดรูปแบบ 8 ช่องแบบเนี้ยนะฮะ ซึ่งข้างบนเขาเรียกว่าราศีบนนะ ซึ่งข้างล่างก็เรียกว่าราศีล่างนี่แหละครับนะ ราศีล่างนะ จากปีเกิดเดือนเกิดวันเกิดเวลาเกิดมันเอามาลงใน 8 ช่อง และที่สำคัญก็คือราศีล่างนะ เพราะแต่ละช่องก็คือ 12 ราศีนั่นเองนะครับ 12 ราศีนั่นเอง ขึ้นอยู่ว่าจะตรงกับราศีไหนนะ อันนี้ก็เป็นราศีนะ ราศีตาม 12 ราศี ดังนั้นที่เราบอกว่าเกิดปีไหนค่อยไปไหว้แก้ชงนั่นก็คือหมายถึงคนที่เกิดดูเฉพาะช่องนี้เท่านั้นก็คือ ถ้าเกิดปีนี้เป็นปี มะเมีย ดังนั้นคนที่ไปไหว้แก้ชงถูกไหมถูกนิดนึงนะฮะถูกแค่1/4เท่านั้นเองเพราะว่าเรายังมีเดือนยังมีวันยังมีเวลาซึ่งเป็นราศีเหมือนกันซึ่งทางดวงจีนถือว่า ใครที่มีเรื่องชงนะไม่ว่าจะเป็นเวลาวันหรือเดือน ต้องไปไหว้แก้ชงครับ นะฮะแล้วมันดูยังไงล่ะครับเรามาลองดูตรงนี้นะครับอย่างที่เรา รู้นะครับว่าปีนะฮะถ้าปีเราเห็นชัดๆเลยถ้าเกิด2509นะครับก็จะกลายเป็นปีม้าใช่ไหมฮะหรือปีมะเมีย ต่อมาอีกครบรอบอีกรอบหนึ่ง2509ก็บวกไปอีก12ปีก็เป็น2521ใช่ไหมครับจะเกิด ต่อมาก็จะเป็น2521ต่อไปก็เกิดเป็นบวกอีกกับ12ก็เป็น2533อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งทุกคนรู้อยู่แล้วว่าปีนั้นปีไหนนะครับ งั้นก็ง่ายหรือเปล่าในการดูปีไม่ง่ายครับเพราะว่าปีของทางจีนเขาจะเปลี่ยน ประมาณต้นเดือนกุมภาหลังจากตรุษจีนไปไม่กี่วันซึ่งเป็นอะไรที่ไม่แน่นอนนะครับดังนั้นแล้วจะรู้ได้ยังไงครับเพราะว่ามันเปลี่ยนปีช่วงนี้นะมีการเปลี่ยนปีช่วงนี้นะเปลี่ยนปีช่วงนี้พอดี ดังนั้น คนที่จะต้องดูว่าเกิดปี มะเมียจริงไหมก็คือต้องไปดูนะว่าเป็นการเกิดหลังจากเดือนกุมภาไหมนะครับขณะเดียวกันมันมีเวลานะเวลาที่มันเป็น12ราศีโดยที่ ของทางจีนก็ถือว่าช่วง5ทุ่มถึงตีหนึ่งนะทุก2ชั่วโมงจะมีการเปลี่ยนราศีคล้ายๆว่าเป็นเวลาชวดเวลาฉลูเวลาขานไปเรื่อยๆนะ อ้าวดังนั้นคนที่เกิดเวลาไหนที่ชงแน่นอนชงฐานเวลาก็คือคนที่เกิดช่วง 11 โมงถึง ก่อนบ่ายโมงตรงอันนี้ชงฐานเวลาแสดงว่าเราเกิดเวลาม้าเกิดเวลามะนะถ้าเราเกิดปี 2509 แล้วไปเช็คปีด้วยนะครับเช่นเกิดหลังกุมภาเกิดเดือนมีนาเมษาพฤษภาพวกนี้มาแน่นอนนะช่วงนั้นมาแน่นอนรวมไปถึงเกิดธันวาของอีกปีหนึ่งซึ่งไม่เปลี่ยนปีนะฮะเช่นเกิดเดือน มกราคม 2510 นะครับมกราคม 2510 อาจจะกลายเป็นปีม้าก็ได้อาจจะกลายเป็นปีม้าก็ได้ของไทยนับเปลี่ยนปีเป็นปีแพะแล้ว2510ต้องเป็นปีแพะแต่เดือนมกราบางวันของเดือนมกราของ2510ยังเป็นปีม้าครับโอเคนะครับ งั้น เราดูปีแล้วเราดูเวลาแล้วเวลานี้ค่อนข้างชัวร์เลยนะครับถ้าเรารู้เวลาเนี่ยถ้าเราไม่ได้เกิดช่วง 11 โมงเช้าถึงประมาณก่อนบ่ายโมงแสดงว่าเราไม่ชงฐานเวลานะ แล้วก็มีอีกอันนึงก็คือพอปีแล้วก็มีเดือนนะ เดือนมิถุนายนคือเดือนม้าไล่ลงมานะครับจากธันวามกราละคือเดือนม้านะ ชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสงมะเมียคือเดือนม้า มิถุนาคือเดือนม้าดังนั้นคนที่เกิดเดือนมิถุนามีโอกาสที่จะเป็น เดือนม้านะฮะเว้นอีกนะฮะยกเว้นก็คือช่วงต้นเดือนเพราะว่าเดือนจันทรคติมันไม่เหมือนกับทั่วๆไปมันไม่ได้แบ่งตามฝรั่งวันที่1ถึง30 31พอดีนะมันจะแบ่งประมาณอาจจะกินมาวันที่4หรือ5มิถุนาก็ได้นะครับและมิถุนาเนี่ยครับถ้ามาร์กอาจจะไปสิ้นสุดอยู่ที่4กรกฎาคมก็ได้นะ4กรกฎาคมก็ได้ดังนั้นคนที่เกิดต้นมิถุนาจนถึงต้นกรกฎาคมมีโอกาสที่จะกลายเป็นเดือนม้า เดือนม้าเช่นกันนะครับดังนั้น มีเวลามีเดือนแล้วก็มีวันทีนี้วันดูตรงไหนวันเนี่ยดูไม่ได้เลยนะต้องมีการดูปฏิทินจีนเท่านั้นโอเคนะ แล้วกลับมาดูตรงนี้นะครับดังนั้น สรุปอีกครั้งหนึ่งดังนั้นใครบ้างที่จะมีโอกาสชงนะฮะถ้า เกิดเวลา 11.00 ถึง 13.00 ช่วงนี้ชงฐานเวลานะครับส่วนปีนะฮะต้องไปดูเอานะครับปี 2509 นะหรืออาจจะ 2510 ก็ได้ถ้ามันคาบเกี่ยวไปในตอนต้นปีนะครับ โอเคแล้วเดือนล่ะช่วงเดือนมิถุนาถึงเดือนกรกฎานะครับถึงประมาณ4กรกฎาคมโดยประมาณนะครับจะวันที่เท่าไหร่มิถุนา ไม่แน่นอนนะครับส่วนวัน ต้องไปดูปฏิทินครับ แต่ถ้าเราชัวร์จริงๆนะครับเราสามารถดูปฏิทินได้หมดเลยยกเว้นเวลาซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่า 11 โมงถึงบ่ายโมงนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะพาพวกเราดูนะครับว่า วันจริงๆนะเดือนจริงๆมันดูอย่างไงตอนนี้เราจะไปดูปฏิทินออนไลน์กันนะครับว่าเราดวงของเราวันเกิดของเรามีม้าเจือปนอยู่ไหม ที่หน้าจอทางด้านขวามือนะครับเป็น ลิงก์นะสำหรับ ดูปฏิทินจีนนะครับท่านอาจจะพิมพ์ก็ได้หรือท่านอาจจะยิง QR code ด้วยโทรศัพท์เลยก็ได้นะครับก็จะขึ้นเว็บไซต์ทางด้านเหมือนฝั่งซ้ายมือนะครับโอเคเรามาลองดูซินะวันนี้เดือน2วันที่6นะครับเอ๊ะเราจะรู้ได้ยังไงนะครับเราก็จะดูด้านนี้เราจะมีอันนี้ให้เราดู สัญลักษณ์ที่เราต้องรู้จักก็คือสัญลักษณ์ที่เรียกว่าวันนะครับวันนะจะเป็นรูปหน้าต่างคล้ายๆหน้าต่างและถ้าหน้าต่างขามันยาวขึ้นยาวขึ้นเรื่อยๆจะกลายเป็นเดือนนะสัญลักษณ์ที่ยึกยือก็กลายเป็นปีนะฮะ อันที่เรามาลองดูนะทางด้านนี้เราเห็นไหมมีวันนะอันนี้ก็วันอันนี้ก็วันนะ เนื่องจากว่ามันมีทั้งตัวเต็มตัวย่อมันเลยเยอะนะครับแต่จริงๆก็คือเราจะดูเฉพาะตัวย่อนะเราเห็นว่าอันนี้คือวันนะครับอันนี้ก็คือ เดือนนะฮะและอันนี้ก็คือปีนะฮะมันจะมีซ้ำกันไม่เป็นไรเราดูเฉพาะไอ้ตำแหน่งที่ผมว่าก็ได้นะแล้วเราก็มองหาม้าในดวงนะฮะวันนี้มีม้าไหมครับวันนี้ไม่มีเลยอันนี้ก็คือ วันไม่มีม้านะไม่มีม้าซึ่งมันจริงๆตัวที่มันใช่นะครับมันจะอยู่ติดนะมันจะอยู่ติดกันกับวันนะครับ โอเค ตกลงไม่มีนะฮะวันนี้ไม่มี สรุปว่าไม่มีอ้าวเราลองไปดูสิถ้าเราจะย้อนไปวันไหนดีล่ะย้อนไปอ้าว1993นะครับแล้วก็เดือนที่7เดือนที่7เรามีดวงของเราที่ปนอยู่หรือเปล่าเดือนที่7ก็คือเดือนกรกฎาใช่ไหมฮะมิถุนากรกฎาเอาวันที่1เลยนะวันที่1เดือน7ปี1983นะฮะดูนะฮะเห็นไหมฮะ1983แล้วก็อันนี้เดือน7แล้วก็วันที่1โอเคนะครับเห็นนะแล้วก็มาดูซิอันนี้คือที่เราจะต้องพิจารณาดู อันนี้คือวัน อันนี้คือเดือนนะครับและอันนี้คือปีมีม้าไหมครับสังเกตซิมีม้าในนี้ไหมมีไหม ถ้าท่านสังเกตปุ๊บท่านก็จะเห็นว่ามันมีม้าเห็นไหมครับมีม้าเห็นไหมมีม้า แสดงว่าเป็นเดือนม้าเห็นไหมครับเดือนม้า1กรกฎาก็จริงซึ่งถ้าตามตารางว่ามิถุนาคือเดือนม้าเดือนกรกฎา ก็กลายเป็นเดือนแพะแล้วแต่ไม่ใช่ฮะเพราะการเปลี่ยนวันมันไม่ได้เปลี่ยนตามฝรั่งนะครับ ซึ่งไปเปลี่ยนตรงไหนไม่รู้ท่านสามารถกดปฏิทินดูเองไปได้เรื่อยๆนะครับ นี่คือการดูนะครับว่า วันเกิดของท่านตรงไหมผมสรุปอีกครั้งนะครับ เวลาเกิดดูง่ายๆอยู่ช่วง 11 โมงถึงบ่ายโมงอันนี้คือชงเวลาเกิดนะครับแต่ถ้าเดือนวันและก็ปีมาดูปฏิทินที่ผมสาธิตให้ดูวิธีนี้จะง่ายนะครับแล้วก็จะชัวร์ที่สุดเลยครับในการดูนะครับเพราะการเปลี่ยนเดือนเปลี่ยนวันมันไม่ได้เป็นมาตรฐานเหมือนเดียวกันทุกๆปี ถ้าท่านเกิดตรวจดูแล้วนะครับว่าท่านมีเวลามีวันมีเดือนหรือมีปีที่มันชงนะครับมีม้าอย่างน้อยหนึ่งตัวในนั้นไม่ว่าจะฐานไหนก็ตามแนะนำให้ไปไหว้แก้ชงนะครับที่วัดจีนศาลจีนหรือที่ไหนก็ตามที่มีการทำพิธีไหว้แก้ชงนะครับซึ่งอาจจะมีเรียกว่าค่าบูชา200 300และแต่สถานที่ซึ่งราคาไม่สูง แต่มีผลดีกับชีวิตของเรานะครับหลายท่านบอกว่าเฮ้ย ถ้าไม่เชื่อล่ะไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าท่านที่เชื่อแล้วสงสัยต่อว่าถ้าเราไม่ไปไหว้ปีชงมันจะมีผลกระทบอะไรกับเรา ทางด้านดวงจีนเวลาเราตั้งดวงนะครับแต่ละช่องของ8ช่องเนี่ยนะครับ นะ8ช่องที่ตั้งจำได้ไหมฮะเป็นวันเวลาเดือนปีทั้งหลายเนี่ยมันจะหมายถึงบุคคลด้วยดังนั้นถ้าเกิดมันมาชงฐานนี้ฮะชงฐานนี้นะเช่นท่านเกิด วันที่มันถือว่าเป็นวันม้าพอดีปีนี้เป็นปีหนูและชงพอดีนะจะเกิดผลกระทบกับคู่สมรสของท่านได้หรือสุขภาพของท่านได้นะหรือถ้ากระทบตรงนี้อาจจะมีปัญหากับบริวารบุตรบริวารสร้างปัญหาให้หรือตรงนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องทรัพย์สมบัตินะตรงนี้จะมีปัญหาเกี่ยวกับเจ้านายถ้า เกิดเดือนม้าขึ้นมานะฮะผมมีน้องคนหนึ่งนะตรวจดูเขา ปีนั้นเขาชงเรื่องนี้เลยเรื่องไอ้ฐานวันเลยผมว่าต้องระวังนะค่อยๆคุยกับแฟนนะ แต่ในที่สุดนะครับหยุดไม่ได้นะ เธอก็ต้องเลิกกับสามีในปีนั้นเองนะครับโอเคนอกจากผู้คนแล้วที่เราตัวเราเนี่ยไม่อยากให้เกิดผลกระทบกับผู้คนแล้วเนี่ยไอ้ปีชงมันจะเกิดขึ้นกับเรื่องอื่นอีกก็คืออวัยวะของร่างกายของเรานะฮะ ปราชญ์ชาวจีนเขาพบว่าไอ้8ช่องในการตั้งดวงเนี่ยเห็นไหมฮะข้างล่างวันเวลาเนี่ยมันเกี่ยวกับอวัยวะต่างๆของร่างกายเราซึ่งจะเกิดกระทบทำให้มีผลต่อสุขภาพของเราได้นะครับ และอีกเรื่องนึงที่สำคัญก็คือไม่ว่าจะฐานไหนก็คืออุบัติเหตุนะเหตุไม่คาดฝันที่อาจจะเกิดขึ้นได้กับคนที่มีชงในปีนั้นนะครับ ผมชง2ปีติดต่อกันแล้วนะปีที่แล้วก็ชงปีนี้ก็ต้องไปไหว้แก้ชงปีที่แล้วผมนี่แหละนะฮะมีเนี่ยฐานนี้เลยปรากฏว่านะฐานเวลานะปรากฏว่าก็ทำงานไม้เล่นๆอยู่บ้านไอ้เครื่องเจียลูกหมูก็มันสะบัดนะฮะมาโดนขานะฮะ ดีนะฮะไม่ลึกมากนะครับแต่รักษาอยู่นานกว่าครึ่งเดือนเลยนะฮะดีมันไม่ลึกมากแล้วก็พอดีมันไม่ใช่ ใบสำหรับตัดเหล็กนะครับเลยเจ็บน้อยหน่อยนะครับ ถ้าคนเชื่อก็จะเชื่อว่าโอ้เพราะเราไปไหว้ปีชงมันก็เลยจากหนักกลายเป็นเบาแต่ถ้าคนไม่เชื่อผมก็ไม่ได้ว่ายังไงนะครับผมได้แนะนำนะครับเกี่ยวกับเรื่องการดูปีชงว่าเป็นยังไงว่ามันไม่ได้ดูเฉพาะปีชงมันมีวันชงเดือนชงแล้วก็เวลาชงด้วยนะครับส่วนที่หลายที่เขาจะมีว่าชง 25% 50% เนี่ยเขาบอกว่าชงร่วมจริงๆไม่ได้ชงนะมันจะมีคำภาษาจีนอีกที่ว่ามีผัวมีเฮงมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันจะเป็นการชงราศีเหมือนกันแต่ชงคนละตัวซึ่งผมไม่พูดถึงนะครับ เพราะตั้งใจแนะนำเรื่องชงอย่างเดียวเพราะว่าเรื่องชงถือว่าเป็นเรื่องที่รุนแรงมากที่สุดในบรรดาทั้งหมดนะครับขอให้มีความสุขกับปีชวดนะครับให้สิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตนะครับและพอไหว้ปีชงไปไหว้เกิดไปไหว้แก้ปีชงแล้วเขาจะมียันนะหรือฮู้เอาไว้ให้เราพกติดตัวท่านที่ไปไหว้พกติดตัวไว้ตลอดนะครับแล้วถอดเมื่อไหร่นู่นนะครับหลังตรุษจีนปีหน้าไปตรวจดูปฏิทินอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามันพ้นปีหนูเมื่อไหร่อาจจะเดือนกุมภาต้นเดือนกุมภาวันไหนไปค้นดูพอพ้นแล้วถ้าเราไม่ชงเราก็ไม่ต้องพกแล้วก็ได้นะครับโชคดีปีชวดกันทุกท่านนะครับขอให้มีความสุขกันทุกคนครับ